ว่ามึงก็เอาออกดีกว่านี้บ่ได้บ่ ตัดทำนี่กูบ่มีเสียมากูตัดให้ <laughs> หัวเฮ็ดหยัง เอามาตัดกันสิตัดแต่อย่านั่งทื่อๆ อันเว้าล่ะ กูจักกูตัวว่ากูเว้าบ่ม่วน หากินหัวผู เอาท่ง ผมนั่งของกลางเฮียนไปยังชั้นละบลาเอาพันเท่าใดแห่งดี <laughs> มูหากินหัวกูหัวกูหัวตายกันบ่ จักกูตัวว่ากูหัวบ่ม่วน แต่เบิ่งเด้อเขาเปิดไปเห็นตู้เจ้าไปตัดผมแทนกูไปตัดน้ำทางหั่นล่ะกูก็จะว่าล่ะ ดูบ่มื่นตาเบิ่งบ่คนทายออกอยู่หั่นล่ะว่าซั่น
โอ้รอแล้วพ่อซ้ำนี่บ่
ว่ามึงก็เอาออกดีกว่านี้บ่ได้บ่ ตัดทำนี่กูบ่มีเสียมากูตัดให้ แต่กี้น้ำมูนี่มันสิมีบ้านคนมีตึกอีหยัง แต่ทงหน้าน่ะน้ำมูล ค่ารถมาเมื่อลงค่าจากบ้านมา2 บาท บ่แม่นเงินเหรียญนี่ทิศเงินใบนี่แต่กี้เงินใบใบบาท ใบบาทแต่กี้ ใบห้า ใบทิพ ใบเท่า ใบเท่านี่ใบใหญ่เขียวอยู่มันอยู่สูงหัวจะแห้งของมึง